เซล่ะแตงโมะไม่เป็นไรอคนปเอร์กกว่าูกว่าลูว่าหนักขนาดพี่น้องผงผักองาขนาดตอนสอายตุไดมย่งผ่า ยี oh! ่หกสองอ๋อเจ๊ก็เนี่ยว <le> <g icons> <tr> ีวีวีเจ๊ก็เนี่ยแม่เนาะในของพ่อใหญ่ชองมิก้าเลผดุงทุนเราจะซื้อทุนทำไมไอมีทุนบุกุทุนอีสิเดียวแล้วทนฟิก สำหรับ toi วัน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 สเต็กปูใหญ่สำหรับ toi สำหรับ moi ปูใหญ่สอันนี้ให้เอาชิลเอากินดิบกินดิบนะจ๊ะสาดเด้อพี่น้องเด้อเขากินแบบนี้นะฮะ Capsule, ça. Ça, les captoon les de lait. Oh. Qu'est-ce que c'est? Ok. Capture ça. C'est Moi. Oi. Baby oil. Confiture. Le M. Le melon. Voilà. มิงก็ลาหรือเลิศไม่ร oh. ู้แคปซูลดูเลสักพูเบลสักพูเบลคอมเบียงคอมเบียงสกกูดคอมเบียงสกูดหกสิบแปดยู่หรอทำไมล่ะเปรุซีมะสเปรโดนะสเปรโดนะไอ้ทรชเช่โอ้ยล่ะ เพราะว่าถูกเชียวค่าคามันสักหนึ่เฟกหนึ่งเฟกค่ามันเท่าไหร่ถุงขยะแพงเงี้ยนอย่างนี่มันบด้แพงในพี่น้องแต่มัน4ยูโร5ยูโร6ยูโรมันก็เลยสะสมมันเป็นแพงแพงเงอนนีนก็เจอ6 7ยูโรละอันนี้มาซื้อเพื่อที่จะไปทำความสะอาดบ้านเนาะ โอเคจะเก็บข้าวันนี้ก่อนนะวันนี้จะทาเป็นทุ่เฟกัวไปจะเนาะจะล o บส์เออไปกินบัวคาเฟ่ไป She was with the night stuff all the year. D'eau, de euh, oui, un peu d'eau, s'il te plaît. Quoi de, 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 de l'eau, euh, l'eau Normal. biscuit? Non, mmh. non, pas de biscuit, juste de l'eau. Oh, คุณไม่ถูกนะอ้เขาคุณหลายๆเด้อเด้อแล้วก็ขอบคุณคนที่บอว่าคือกันเนาะคลิปที่ไอไปหาเหตุกับพ่อใหญ่นะมันมีเสียงสองเสียงสามเวลาที่ไอไปหาเหตุอตเสียงสองเสียงสามมาซีมามาอีกเด้อเด้อบริษัทเดือดอย่างคนบอกว่าไม่ชอบดูมันดันเดือดโอเปนอย่างจ้าเข้าใจอยู่เนาะบอเป็นอย่างแต่ก็ขอบคุณที่เขามาเบงยังไงก็ได้หนึ่งยอดบิวจากป้าป้านานาลุงลุงนะคะแม่แม่นะคะบอเป็นอย่างเนาะ <laughs> Poor girl. Go. No, I want to I Stop it. No, no, no. Wait, boy. Hmm. That coffee is it, more delicious. ร้อนๆเลยจ้าวันนี้สเต็กเนื้อนะคะโปรตีนจากเนื้อแล้วก็ได้ไฟเบอร์วิตามินจากถั่วเขียวจ้าวันนี้มีข้างบ้านมานะเพื่อนข้างบ้านฝั่งนี้สวัสดีครับคุณชอร์สวัสดีค่ะ,คะทุกคนวันนี้พ่ออยากกินเป็นดิซิสตัวมีแต่ตัวเชสต์ d ลยเว้ยนาสเต็ก A lot of fat. You have to have knife. Beautiful knife. Those. why? Right. It's not so good. Yes, but I like if you want to die it. I don't want to die You don't want to die yet.

bên đây khai gì bỏ mà đúng Nó đây gì là xong Spectable. Prends le temps. Hein? ก็ไ oh, okay. t บอกว่าเราหาเนื้อที่ราอยากกิน่ะมันบมดเจอก็เลยซื้อเนื้อตัวนี้แต่เรหอยู่แล้วว่ามันต้องแข็ง ได้บอได้ยุเพราะเนี่ยเราเห็บกุด That meat is for people who like fat fat y e ่ h ปกติเราบ็สื่อดอกเลยเบามีเนี่ยมันบ่มีเนื้อที่เราต้องการมันเพราะเนี่เราโชคดีเราแขวะเราได้พวกม๊อ Okay, now we know not they have been a looking town bye bye how cool ha Bye see you next video. For me the best is to eat uh quiet no no the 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 steak means okay. mince, like mince meat like this I know that there is no fat or the fat is